เพราะอะไรเราต้องหาเวลาให้ตัวเองสักวันละห้านาทีสิบนาที เพื่อให้ตัวเองมีความสงบ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ยุ่งกับงาน ยุ่งกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรารู้สึกสับสน เราอาจจะทำงานมากมาย แต่งานนั้นอาจจะไม่มีประสิทธิภาพที่จะส่งผลให้เราเห็นชีวิตที่ดีงามได้เลย เราต้องกลับมาที่ตัวเราเองบ้างในการให้ความสงบแล้วหยุดฟังตัวเอง ไม่คิดอะไรที่มันเยอะ หรือไม่เห็นกับการที่จะทำแต่งาน เมื่อความสงบกับตัวเองในแต่ละวันสักห้านาทีสิบนาที ก็จะทำให้เราพบคำตอบข้อความที่แท้จริงว่าเราจำเป็นต้องทำอะไรมากมายในชีวิตไหม แล้วสิ่งที่จำเป็นจริงๆกับชีวิตของเรานั่นคืออะไร นี่คือการที่เราพักให้ตัวเองสงบแล้วจะได้รับคำตอบ และนี่คือเหตุผลที่ว่า